ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน อี พี เก้าร้อยยี่สิบสาม ตอน เหรียญเทวดาเล่นดินเหนียวจริงๆ เรื่องราวของปาฏิหาริย์จากเหรียญหลวงปู่สวงนั้นมีให้เราได้เห็นอยู่บ่อยครั้งมาก และส่วนมากก็จะเป็นเรื่องของการแคล้วคลาดคงกระพัน แม้กระทั่งในปัจจุบันก็ยังมีข่าวให้เราได้ยินอยู่เรื่อยๆ และนี่ก็เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งที่เกิดขึ้นกับคุณสุธี เดิมทีคุณสุธีเป็นคนอุบลราชธานี แต่หลังจากปลดประจำการทหารเกณฑ์ ก็ได้ไปสมัครเป็นทหารพราน และได้มาประจำอยู่ที่ฐานบ้านแสไป อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ ในช่วงที่เป็นทหารพรานนั้น ก็ได้ยินคำร่ำลือเกี่ยวกับหลวงปู่สวง จึงทำให้คุณสุธีเดินทางไปกราบนมัสการหลวงปู่สวงอยู่บ่อยครั้ง ตลอดระยะเวลาสามปีที่ประจำการอยู่ที่นั่น ต่อมาคุณสุธีได้ลาออกจากทหารพราน และได้มาประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไป ฐานะครอบครัวในตอนนั้นค่อนข้างจะยากลำบาก ท่ามกลางสภาวะเศรษฐกิจที่ฝืดเคือง จนกระทั่งปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ได้ข่าวว่าหลวงปู่สวงท่านได้ละสังขาร จึงได้เดินทางไปร่วมบุญงานมรณภาพของหลวงปู่ที่วัดไพรพัฒนา และในวันนั้นทางวัดก็ได้แจกเหรียญหลวงปู่สวงรุ่นแรกของวัดไพรพัฒนา ที่หลวงพ่อพุฒจัดสร้างขึ้น หากท่านได้ศึกษาเกี่ยวกับประวัติการสร้างเหรียญรุ่นนี้ ท่านจะพบกับความอัศจรรย์เกี่ยวกับเหรียญรุ่นนี้ที่ว่า วันใด ที่ทางวัดนำเหรียญรุ่นนี้ออกมาวางให้คนเช่าบูชา วันนั้นฝนจะตกทุกครั้ง โดยที่ไม่มีเค้าเมฆฝนมาก่อนเลย และฝนจะหยุดลงทันที เมื่อเจ้าหน้าที่นำเหรียญไปเก็บ จนในที่สุดทางวัดต้องประกาศว่า ใครที่ร่วมทำบุญตามศรัทธาก็จะได้รับแจกเหรียญรุ่นนี้ ในวันนั้นคุณสุธีเป็นท่านหนึ่งที่ได้รับแจกมาด้วย ด้วยฐานะทางครอบครัวที่ฝืดเคือง เมื่อรัฐบาลประกาศนโยบายกองทุนหมู่บ้าน และชุมนุมชนหมู่บ้าน จึงทำให้คุณสุธีตัดสินใจ กู้ยืมเงินกองทุนหมู่บ้านจำนวน สามหมื่น บาท เพื่อนำมาเป็นทุนในการซื้อขายของเก่า จึงทำให้เขาเริ่มมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น จนกระทั่งวันหนึ่งในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก คุณสุธีและลูกชาย ได้ขับรถบรรทุกของเก่าเต็มคัน เพื่อจะไปขายที่จังหวัดสุรินทร์ จนกระทั่งมาถึงบ้านโนนสันติสุข อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ ได้มีรถหกล้อที่บรรทุกหนังสือพิมพ์มาเต็มคันรถ พุ่งเข้าชนท้ายรถคุณสุธีเข้าอย่างจัง เป็นเหตุให้รถของเขาตกถนนออกไปประมาณสองร้อยเมตร และตัวรถกระแทกเข้ากับคันดินอย่างแรง จนกระทั่งตัวถังรถพังยับเยินทั้งคัน แท่งเหล็กแหลมยาวตกกระแทกจากหลังคาทะลุถึงหน้ารถ ฝ่ายรถหกล้อพลิกคว่ำไปหลายตลบ ทั้งคนขับและผู้โดยสารบาดเจ็บทั้งสองคน เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุ ได้เห็นสภาพรถที่พังยับเยินเกินกว่าที่จะซ่อมได้ เรียกว่าขายซากทิ้งเพียงอย่างเดียว ทุกคนที่เห็นสภาพรถคุณสุธี ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า แบบนี้ไม่มีใครรอดแน่นอน ตำรวจถึงกับเอ่ยถามว่าศพอยู่ที่ไหน คุณสุธีได้ยินตำรวจถามเช่นนั้นก็รีบตอบขึ้นมาทันทีเลยว่า ผมเป็นคนขับรถเองครับ ระหว่างนั้นคุณสุธีพูดไปก็ก้มลงหยิบดินมาโปรยใส่ศีรษะลูกชายไปด้วย โดยที่ในมืออีกข้างหนึ่งก็กำเหรียญหลวงปู่สวงเอาไว้ ตำรวจเดินเข้ามาดู เห็นว่าทั้งสองพ่อลูกไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลยแม้แต่น้อย ถึงกับถามคุณสุธีว่า แขวนหลวงพ่ออะไรถึงได้รอด เขาตอบทันทีเลยว่า ตัวเขาเองนั้นแขวนหลวงปู่สวงรุ่นแรกปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ของวัดไพรพัฒนา เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ยินเช่นนั้นก็ถึงกับตะลึงและพูดขึ้นมาว่าอ้าว หลวงปู่สวงแสดงฤทธิ์อีกแล้ว จากที่ทางช่อง ได้เคยเสนอเรื่องเกี่ยวกับเรื่องราวปาฏิหาริย์ของหลวงปู่สวงนั้น แปลกมากที่มักจะเกิดขึ้นที่จังหวัดสุรินทร์ และคนขับไม่ได้รับบาดเจ็บเลย แม้ว่าสภาพรถจะพังยับเยินแค่ไหน ส่วนความเสียหายที่เกิดขึ้นนั้น ทางบริษัทหนังสือพิมพ์เจ้าของรถคู่กรณีได้แสดงความรับผิดชอบ ด้วยการซื้อรถคันใหม่ให้กับคุณสุธี หลังจากได้รับรถคันใหม่มาแล้ว คุณสุธีก็รีบไปหารูปหลวงปู่สวงมาติดเอาไว้ที่รถ เพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจตลอดเวลา เพราะจากความที่คุณสุธีมีความเลื่อมใสศรัทธาอย่างเปี่ยมล้นที่มีต่อหลวงปู่สวง ถึงแม้ว่าหลวงปู่ จะละสังขารจากพวกเราไปแล้วก็ตาม แต่คุณงามความดีบุญบารมีของหลวงปู่สวง ก็ยังคงคอยปกปักรักษาคุ้มครอง ดูแลลูกหลานที่มีความเลื่อมใสศรัทธาหลวงปู่ ตราบนานเท่านาน อีดิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนะโมพุทเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจังอิลิกิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวงให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยเขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ